ดีครับวันนี้ก็มาเที่ยวตลาดบนแม่สายนะครับ เมื่อหาดูของแปลก ของของป่า เมื่อมีอะไรบ้างครับวันนี้ หลังจากโควิดที่ฝั่งนู้นข้ามมาขายของไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามีของอะไรแปลกๆนะครับ ตลาดนี้ก็จะชอบมีของแปลกๆนะครับ ชอบมีผลไม้แปลกๆมีของแปลกๆนะครับ แต่ช่วงนี้ ฝั่งนู้นข้ามมาไม่ค่อยได้เยอะครับก็เลยอาจจะไม่มีของเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีของแปลกครับวันนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นข้ามมาไม่ค่อยได้ ส่งข้ามมาก็น้อยครับ มีต่อมีเขียดแห้งนะครับ ต่อเยอะๆ จิ้งหรีดที่กุ้ง นี่ครับ จี้กุ่งภาษาภาคเหนือ ภาษากลาง เรียกอะไรจี้ป่งครับ ภาษา ของแปลกวันนี้น้อยครับ เพราะว่า ข้ามมาจากฝั่งนู้นไม่ค่อยได้ ก็มีการตรวจคัดกรองโควิดนะครับ เข้าเข้าออก นี้ก็บุกนะครับ อะโวคาโดถูกนะครับที่นี่ ที่ตลาดแม่สาย อะโวคาโดถูกมาก ต่อก็เยอะครับ หน้านี้มีต่อครับ พวกต่อ ต่อเขียดแห้งครับ มีพวกต่อมีพวกเขียดแห้งมีรถหล่นนี่ครับยังมีเยอะ รถหล่นขบวนสุดท้าย ของน้อยครับนี่ก็อาหารฝั่งนู้นครับ ส่วนมากอาหารฝั่งฝั่งของพม่าเยอะนะครับ อาหารไทยใหญ่ครับ อาหารฝั่งพม่าอาหารของไทยใหญ่ครับเยอะฝั่งนี้ จะมีโซนนี้ครับมีแต่ เยอะ พวกผักพวกอะไร ครับพวกผัก พวกของ เกี่ยวกับของฝั่งนู้นนะครับ ของแปลกๆฝั่งนู้นเยอะนะครับ อาหารแปลกๆขนมแปลกๆของพม่าเยอะครับแถวนี้ ส่วนมากตรงนี้ก็เป็นอาหารไทยใหญ่นะครับ อาหารไทยใหญ่ครับ นี่ก็อาหารไทยใหญ่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารไทยใหญ่ส่วนมากนะครับ อาหารไทยใหญ่ อาหารจีน เยอะครับส่วนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตให้ดูนิดหน่อย ไปแล้วครับบาย